3 4ครับ
โอ้โห วันนี้บอกเลยนะ รีวิวรถเก๋งก็เบื่อ รีวิวรถกระบะก็เบื่อ รีวิวรถ SUV ก็เบื่อแล้ว วันนี้ขอเอามาแนวทำกินหน่อยละกันเนาะ สวัสดีครับ วันนี้เจอกับเซปายวาซ่านะครับ บอกเลยนะ วันนี้มากับรถคอกทำกินอีกแล้วสำหรับลูกค้านะ เกษตรกรหรือว่า วิ่งขนส่งหรือว่าต่างๆเนาะเข้าโรงงานก็ต้องการรถคอกเอาไปใช้งานก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะ วันนี้มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับเจ้า Toyota Hilux REVO 2.4 Entry นะครับผมนะคันนี้บอกเลยว่าหล่อมากแล้วก็ปีใหม่มากเลยสำหรับลูกค้าที่ต้องการเอารถไปวิ่งใช้งานนะครับผมเนาะ คันนี้บอกเลยว่า กลิ่นหอมยังอยู่กลิ่นใหม่มากทุกคนเพราะวันนี้เป็นรถปี 64 นั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวเลยเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมนะไฟหน้า ตามสเต็ปหมูป่าเลยตัวนี้บอกเลยว่าลูกค้าถามหาเยอะมาก อยากได้หน้าหมูป่านะ บอกเลยว่าถามหาไม่แพ้สำหรับเจ้าตลาดอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะครับผมนะคันนี้บอกว่าเป็นหน้าหมูป่าให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะตัวนี้คงเชี่ยวอะไรมาครบพร้อมเลยนะกระจงลงกระจังหน้านะครับผมนะ ใหญ่มากแล้วก็เป็นสีดำด้านนะเป็นตัว NT เนาะทุกคนเนาะตัวนี้ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนี่คือใหญ่มากแล้วก็มีคนคลองเชียวตัวนี้มาให้ด้วย ก็ดูบอกไม่เหมือนใครดีนะเพราะว่าปกติจะเรียบๆมาเลยเนาะแต่นี้ก็เป็นโค้งขึ้นมานิดนึงก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับผมเนาะและด้านล่างก็มีบล็อกไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ไฟตัดหมอกเพิ่มก็สามารถไปใส่เพิ่มเติมเองได้นะครับผมเนาะบอกเลยว่าคันนี้นะไม่ได้หล่อแค่หน้าตานะด้านข้างก็หล่อเช่นกันสำหรับตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ18ให้เรียบร้อยเบิกใหม่ใส่คู่หน้าให้เรียบร้อยนะลูกค้าคันนี้บอกเลยเป็นล้อแม็กขอบ18นะล้อแม็กขอบ18นะครับผมคันนี้บอกเลยเป็นยางปี 2022 ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะบอกเลยว่าเอาไปใช้งานยาวๆได้เลยนะได้ทั้งหล่อได้ทั้งทำงานคันนี้ก็บอกจบคุ้มค่าจริงๆเลยทุกคนเนาะตัวนี้ก็เป็นตัว 2.4 นะไฟเลี้ยวยังอยู่ตรงนี้อยู่นะทุกคนไฟเลี้ยวยังตรงแก้มอยู่นะแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็ที่จับประตูเป็นสีดำก็ได้เป็นที่แต่ แถบโครเมียมป้องกันรอยเล็บนิดหน่อยนะครับผมเนาะ และก็นี่พลาดไม่ได้เลยพระเอกของเรานะท่อไม่ใช่ท่อสิคอกตัวนี้นะทำมาจากท่อน้ำประปานะครับผมนะทนทั้งน้ำทั้งแดดอะไรเงี้ยบอกเลยว่าเอาไปนะไม่มีสนิมขึ้นแน่นอนนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมนะบอกเลยถ้าเกิดอยากได้ต้องรีบเข้ามาสอบถามได้เลยนะเพราะข้อนี้เบิกให้ใหม่นะทุกคนไม่ใช่เอาข้อเก่าขึ้นสนิมอะไรมาให้ลูกค้านะลงข้อใหม่จดทะเบียนใหม่ลงเล่มใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะด้านล่างตัวนี้ก็บอกเลยเป็นยางมิชลิน XCD2 บอกเลยว่าเป็นยางปี 2022 เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะใส่คู่หลังให้เรียบร้อยนะบอกเลยนะตัวนี้เป็นล้อกระทะผ่าธรรมดาเป็นเพลาธรรมดานะถ้าลูกค้าเอาไปวิ่งใช้งานไม่เกิน3ตันก็แนะนำเลยเนาะเอาไปว่าเพื่อเอาวิ่งงานเบาๆก่อนไม่เกิน2ตันก็จัดไปเลยนะครับทุกคนนะ ด้านล่าง ตอนนี้นะเสริมแหนกเสริมโช้คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะบอกเลยว่าท่อนี้เสียงนี่คือเพราะมากเลยนะทุกคนนั้นเนี่ยเปิดนี่คือจบเลยมีใบรับรองจากวิศวะให้เรียบร้อยนะมีการันตีจาก ทางวิศวะหรือว่าทางเต็นท์ดูแลให้หมดนะว่าถ้าเกิดว่าเราบรรทุกได้เช่นเราบรรทุกตามเงื่อนไขตามที่บริษัทตกลงก็มีการดูแลปกติเลยนะครับผมนะตัวนี้เนาะบอกเลยว่ารถสภาพสวยมากเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูด้านในนิดนึงนะบอกว่าชอบมากเลยสำหรับ Toyota Hilux Revo ตัวนี้ เพราะว่าอะไรได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยและที่สำคัญนะตัวเริ่มต้นเป็นตอนเดียวตัวนี้ได้จอสัมผัสมาเป็นที่เรียบร้อยนะเชื่อมบลูทูธได้ FM AUX เชื่อมได้หมดเลยบอกเลยว่าเพิ่งจะเคยเห็นว่ารถตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นหรือว่าเป็นรถตอนเดียวเพิ่งจะมีจอมาให้นะบอกเลยว่าใครที่อยากได้ความคุ้มค่านะบอกเลยว่า คุ้มจริงๆสำหรับเจ้าคันนี้นะอ่ะ ขออนุญาตพาดูห้องเครื่องนิดนึง ห้องเครื่องบอกเลยว่าใหม่มากเพราะว่าคันนี้เป็นรถปี 64 นั่นเองนะครับผมเลขไมล์ก็วิ่งไม่ถึงแสนโลด้วยสำหรับรถคันใช้งานทุกวันนะ นี่บอกเลยว่าใครที่ชอบสภาพห้องเครื่องกริปกิฟ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่ก็แนะนำเลยสำหรับเจ้า Toyota คันนี้เลยเพราะว่าเราดูแลระบบของเหลวต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกดูแลให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากศูนย์ Toyota นะถ้าอยากเอารถไปวิ่งใช้งานก็แนะนำเลยเนาะคันนี้บอกเลยว่าทั้งใหม่ทั้งหล่อทั้งจบเลยสำหรับคันนี้นะอ่ะ สำหรับลูกค้าที่ดูรีวิวตั้งแต่ต้นจนจบแล้วไม่รู้เสียปลายพูดรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะถ้าเกิดพูดเร็วไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่ดูคลิปของเสียปลายว่าสั้นจนจบแล้วแล้วสนใจเจ้าคันหลัง Revo 2.4 คันนี้นะคันหลังวะคันหลังดิครับพูดให้มันจะชัดหน่อยคันหลังคันนี้นะต้องรีบโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะเบอร์นะอยู่ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมเนาะบอกเลยถ้าเกิดอยากได้รอสภาพแบบนี้ต้องรีบจองเข้ามาในเพราะว่าในใครดูคลิปนี้แล้วแคปมาในเพจแอดมินเปิดจองอยู่ที่199 บาทเท่านั้นเองนะทำสัญญาให้ฟรีหนึ่งที่ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ตะวันออกตะวันตกทำสัญญาให้ฟรีหนึ่งที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับผมไม่มีค่าน้ำมันเพิ่มเติมนะบอกเลยว่าเราเรื่องอนุมัติผ่านเราก็ส่งรถให้ฟรีด้วยนะครับผมบอกเลยว่าลูกค้านะ เรามีแต่ได้ก็ได้กดจิ้มนิ้วไปปุ๊บอยากได้คันนี้ก็ทำสัญญาได้รถที่บ้านแล้วณตอนนี้นะออกรถก็ง่ายเหลือเกินนะตอนนี้เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับผม มีบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถเช็คเครดิตได้แล้วนะจ๊ะอ่ะ สำหรับลูกค้าที่อยากว่าอยากได้จริงอยากได้จังก็อย่าลืมติดต่อมาเบอร์นะเบอร์ด้านล่างที่เซปายบอกไว้นะครับผมเนาะก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะไม่รู้เซปายพูดเร็วไปไหมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซปายด้วยนะครับผมนะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆกันนะครับผมนะถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้เซปายวาซ่านขออนุญาตลาตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือ 2 กับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า 300 คันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า 40 ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย